พร้อมก่อนเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสเฟส 2 15 ขั้นตอน วิธีลงทะเบียนแอปเป๋าตังสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน โครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ น่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงของเดือนธันวาคม แต่ยังไงก็ต้องรอ confirm อีกที สิ่งที่เราควรเตรียมพร้อมนะคะ ก็คือแอปพลิเคชันเป๋าตังใครที่สนใจโครงการนี้อยู่นะคะ รีบทำเลยค่ะทุกคนบางคนเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่อาจจะติดขัดเรื่องสแกนใบหน้า หรือว่าเปลี่ยนเครื่องมือถือเปลี่ยนเบอร์โทร มีปัญหาติดขัดในส่วนนี้ไปติดต่อธนาคารกรุงไทยไว้รอได้เลย ส่วนใครที่โทรศัพท์บอกว่าระบบไม่รองรับอันนี้ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่นะคะสำหรับคนที่ไม่เคยลงทะเบียนเลย ไม่เคยมีแอปเป๋าตังเลยทำตาม 15 ขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ถ้าใครใช้มือถือ Android เข้าไปที่ Google Play Store ได้เลย ส่วนใครที่ใช้ iPhone ใช้ Apple นะคะ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้ที่ App Store ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะเข้าไปที่แอปเป๋าตังขั้นตอนที่3นะคะดาวน์โหลดเนี่ยเราต้องปิด Wi-Fi นะคะ จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้ามือถือใครยังไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สมัครแพ็กเกจเน็ต 1 วันก่อนก็ได้นะคะ เพื่อดาวน์โหลดติดตั้งมาใช้ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 กดยินยอมและยืนยัน เพื่อยอมรับเงื่อนไขและการจัดการข้อมูลส่วนบุคคล ขั้นตอนที่ 5 กดยินยอมให้แอปเป๋าตังขอความยินยอมตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ 6 เริ่มต้นการใช้งาน ด้วยการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ ขั้นตอนที่ 7 นะคะ รอรับรหัส OTP และก็กรอกรหัสที่ได้รับ ขั้นตอนที่ 8 กรอกข้อมูลส่วนตัว ขั้นตอนที่ 9 ก็เตรียมสแกนใบหน้าได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็ให้เราขยับใบหน้าให้อยู่ในวงกลม แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่แอปพลิเคชันบอกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกระพริบตา หันหน้าซ้ายขวาหรือเงยหน้าขึ้นลง ขั้นตอนที่ 10 ตั้งรหัสพินพร้อมยืนยัน ขั้นตอนที่ 11 ยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข ขั้นตอนที่ 12 นะคะ กดรหัสพินเพื่อเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตัง ขั้นตอนที่ 13 กดให้ความยินยอมการจัดการข้อมูลส่วนบุคคล PDPA ขั้นตอนที่ 14 เข้าหน้าหลักแอปเป๋าตังขั้นตอนที่ 15 เป็นอันสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และหลังจากนั้นเราก็สามารถเปิดใช้งาน G Wallet ได้เลย เตรียมพร้อมสำหรับการลงทะเบียนใช้งานคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 ความคืบหน้าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนำข้อมูลมาฝากเพียงแค่พิมพ์ว่ารอลงทะเบียนไว้เท่านั้นนะคะ อัปเดตข้อมูลให้แน่นอนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ